ทางลงเขาครับพี่น้อง ทางลงเขาทางแดงพุ่นทีมงานออกหนาไงกุ๊บเพียบอยู่พุ่น <laughs> สุดยอดอีหลี ไปแห้งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยหลุมพุ่นนะ ซอฟเบรกก็บ่ค่อยอยู่คือ370เขา รุ่น330เนี่ย ซ้ำบ่ซอฟบ่แซบดอก ทางลงเขาพี่น้อง หนทางจะเป็นโศกไว้เนาะทางน้ำไหลลงมาคือว่าล่ะ ถ้าเป็นทางดีๆนี่ปล่อยลงนี่ โอ้ ญาติได้เบรกไว้พุ่นเด้อ ญาติเป็นร้อยเกินร้อยพุ่นแล้วคันปล่อยลงมานี่ก็ได้ เอาคลิปนี้ครับ เอาบรรยากาศมาฝากซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าค่อยพอกันไหมเนาะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจเด้อ เป็นกำลังใจเด้อครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ